หลังจากที่เรียนจบม.6 ผมก็เดินทางไปหาทำงานอยู่ในเมืองกรุง ที่ต้องออกเดินทางไปหาทำงานนั้น ไม่ใช่ว่าผมขยันอะไรหรอกนะครับ มันเป็นเพราะว่าผมถูกสาวหักอก ถูกสาวแหล่จากบ้านนาไปมีผู้ชายคนใหม่ ผมไม่อยากที่จะอยู่ช้ำใจต่อไป ถ้าจะได้เห็นเธอ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านทุกวันพร้อมกับชายอื่น ก็เลยได้ตัดสินใจเดินทางออกไปหาทำงานอยู่ในเมืองกรุง และผมก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลย แม้จะช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ผมก็ไม่กลับ จนผ่านไป5 ปีได้ ปีใหม่ปีนั้น ผมก็เลยได้ตัดสินใจกลับบ้านของตัวเอง พอไปถึงบ้าน พ่อแม่ก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ที่เห็นหน้าลูกชายอย่างผมนั้นกลับบ้านได้เสียที หลังจากที่เดินทางออกไปสู้ชีวิตตั้ง5 ปี ไม่ส่งข่าวไม่กลับมาบ้านเลยด้วยซ้ำจนพ่อแม่จะได้ทำบุญหาเสียแล้ว แต่คนเป็นแม่นั้นก็เข้าใจดีนะครับว่าที่ผมไม่กลับมาบ้านนั้นมันเป็นเพราะอะไร ทีนี้พอผมได้กลับมาบ้าน แม่ก็เลยได้พูดอะไรบางอย่างให้ฟังนะครับว่า โอ้รู้หรือเปล่าว่าสาวแหลกที่ลูกได้ชอบนั้น ตอนนี้เธอได้เสียชีวิตไปแล้ว พอผมได้ยินแบบนั้นก็ตกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ แฟนเก่าเสียชีวิตใครมันจะไม่ตกใจ แม้ว่ามันจะผ่านมา5 ปีแล้วก็ตาม แต่ผมก็ยังไม่สามารถที่จะลืมเธอได้เลย พอแม่ได้บอกว่าแฟนเก่าได้เสียชีวิตไปแบบนี้ ผมก็เลยได้พูดถามออกไปนะครับว่า เธอเสียชีวิตยังไงนะแม่ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ แม่ผมก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่า สาวแหล่หลังจากที่เธอได้หักอกผมไปมีผู้ชายคนใหม่แล้ว เธอกับแฟนใหม่ก็พากันไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอดแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่มาวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าจำไม่ผิด วันนั้นไม่เป็นวันลอยกระทง ชาวบ้านก็พากันไปร่วมงานลอยกระทงอยู่ที่ตำบลกันมากมาย เพียงแต่ว่าในวันต่อมาในตอนเช้า พ่อแม่ของสาวแหล่ก็พากันได้ออกตามหาลูกสาว เพราะว่าลูกสาวนั้นไม่ได้กลับมาบ้าน ออกจากบ้านไปกับชายหนุ่มตั้งแต่หัวค่ำ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นกลับเข้ามาในบ้านเลย ผู้ใหญ่บ้านก็เลยได้เกณฑ์ชาวบ้านออกตามหา จนได้ไปเจอสาวแหล่ นอนเป็นศพอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนที่มันเป็นป่าเล็กๆซึ่งสภาพศพของเธอนั้นเปลือยเปล่าล่อนจ้อน เพียงแต่ว่าบนหน้าท้องของเธอ มันมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง มันเป็นรูปหัวกะโหลกที่แลดูน่ากลัวไม่ใช่น้อย พ่อแม่ของเธอก็ส่งชันสูตรที่อำเภอที่โรงพยาบาล ว่าสภาพศพที่เปลือยเปล่าล่อนจ้อนแบบนี้ ศพได้ถูกข่มขืนหรือเปล่า ได้มีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์อะไรไหม ซึ่งปรากฏว่า มันไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนแต่อย่างใด ส่วนตัวของแฟนหนุ่มของเธอนั้น ก็ไม่รู้ไม่เห็นว่าไปอยู่ที่ไหน เพราะไม่เห็นตัวเสียด้วยซ้ำ ทีนี้หลังจากที่สาวแหล่ได้เสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณของเธอ มันกลับกลายเป็นวิญญาณที่เฮี้ยนเป็นอย่างมาก สาวแหล่ที่เป็นสาวสาประจำหมู่บ้านนั้น เธอมักจะออกมาปรากฏตัว ให้ชาวบ้านที่ขับรถขี่รถผ่านไป ถนนเส้นนั้นในเวลากลางคืน มักจะพากันได้เจอได้เห็น ชาวบ้านบางคนยิ่งวัยรุ่นที่ชอบพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกหาเที่ยวในเวลากลางคืน พอขี่รถผ่านไปถนนหน้าโรงเรียนแห่งนั้น จู่ๆก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ ก็เลยได้ขี่รถเข้าไปจอด แต่พอได้ขี่รถเข้าไปใกล้ๆกลับได้เห็นเป็นสาวแหล่ ที่ยืนโบกมืออยู่ ในสภาพที่มีแต่เลือดท่วมตัว ใบหน้าของเธอดูเศร้าสร้อย เมื่อได้เห็นแบบนั้น วัยรุ่นก็เลยได้พากันรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าหมู่บ้านไป และมันก็มีชาวบ้าน ที่สัญจรผ่านไปบนถนนสายนี้ในเวลากลางคืน พอขับรถมาถึงถนนหน้าโรงเรียน กลับได้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถไป ก็เลยได้เหยียบเบรกอย่างกระทันหัน พร้อมกับหันไปดู ก่อนที่จะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ในสภาพที่ยืนนิ่งไม่ไหวติง ชาวบ้านคนนั้นก็เลยได้ร้องถามออกไปว่า วิ่งตัดหน้ารถแบบนี้อยากตายหรือไง เดี๋ยวก็ได้ตายจริงๆหรอก พอได้พูดด่าออกไปแบบนั้น ผู้หญิงที่ยืนอยู่ ก็ค่อยๆได้หันหน้ากลับมา ก่อนที่ชาวบ้านคนนั้น จะได้เห็นว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่นั้น ใบหน้าของเธอ มันช้ำๆเละๆน่ากลัวเป็นอย่างมาก เลยรู้ตัวว่าตัวเอง ได้เจอวิญญาณได้เจอผีเข้าให้แล้ว ก็เลยได้รีบวิ่งไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ก็เลยได้รีบวิ่งไปขึ้นรถขับออกไปในทันทีทันใด มันไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ที่มีคนได้เจอ ภารโรงที่ต้องกลับบ้านมืดค่ำกว่าใครเพื่อน เวลาที่ออกมาจากโรงเรียน ในตอนที่ใกล้จะมืดค่ำแล้วนั้น ก็มักจะเห็นวิญญาณของสาวแหล่ มาเดินไปเดินมาอยู่ถนนหน้าโรงเรียน ให้ได้เห็นแทบจะทุกวันเสียด้วยซ้ำบางทีก็มาในสภาพของคนปกติทั่วไป บางทีก็มาในสภาพที่เลือดท่วมตัว บางทีก็ได้ยินเสียงเธอพูดออกมานะว่า ช่วยด้วยลุง ช่วยด้วยมันฆ่าหนู จนทำให้ลุงภารโรงนั้น แทบจะไม่กล้าที่จะกลับบ้านมืดค่ำเลยด้วยซ้ำ เพราะกลัวจะได้เจอวิญญาณของสาวแหล่สาวสาประจำหมู่บ้านนั่นเอง พอได้รู้เรื่องราวของแฟนเก่า ที่ได้กลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมานะครับ ผมเองนั้น ก็เป็นคนที่กลัวผีไม่ใช่น้อย แต่ก็ดีเหมือนกันที่แม่บอกว่า มันก็ผ่านมาเกือบ1 ปีแล้วล่ะ ตอนนี้ไม่มีชาวบ้านคนไหน พากันได้เจอได้เห็นวิญญาณของเธออีกแล้ว มันก็เลยทำให้ผมนั้น รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้าง แต่ก็คิดว่า เธอคงไม่ออกมาให้ตัวเองได้เห็นหรอก เพราะยังไงซะ ผมก็เป็นแค่แฟนเก่าเท่านั้นเอง ไม่ใช่แฟนใหม่ของเธอแต่อย่างใด ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเทศกาลปีใหม่ มันก็เป็นธรรมดานั่นแหละครับ ที่ผมจะออกไปหาดื่มกับเพื่อนๆเพราะไม่ได้เจอหน้ากันนานตั้งหลายปี มันก็ทำให้ผมนั้น แทบจะเมาหัวลาน้ำเลยด้วยซ้ำ ผมจำได้ดีนะครับว่าวันนั้น มันเป็นวันขึ้นปีใหม่ หลังจากที่ผมได้ไปดื่มกับเพื่อนคนหนึ่งที่บ้านของมัน ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้ เพื่อนมันก็เสนอขึ้นมานะครับว่า ดื่มเหล้าอากาศเย็นๆแบบนี้ ข้าว่ามันต้องมีของกับแกล้มวะมันจะได้อะไร ผมก็ถามเพื่อนไปนะครับว่า กับแกล้มอะไรของเองวะ เพื่อนมันก็เลยพูดขึ้นมาอีก ก็ไส้หมูไง เราขี่รถเข้าไปซื้อที่อำเภอไหมที่โรงฆ่าสัตว์นะ จะได้เอาไส้อ่อนมาย่างกินแก้มเหล้าอร่อยนะเว้ย พอเพื่อนมันได้พูดขึ้นมาแบบนั้น ผมก็เลยได้เห็นดีเห็นงาม ก็เลยได้พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในตัวอำเภอ ซึ่งถนนที่ต้องขี่ไปตัวอำเภอนั้น มันจะต้องผ่านโรงเรียน ที่มีเรื่องเล่าของสาวแหล่ สาวสาประจำหมู่บ้านที่เป็นแฟนเก่าของผมนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าผมในตอนนั้น ได้ลืมไปเสียแล้ว กับเรื่องราวที่แม่ได้เล่าให้ฟัง ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ อีกอย่าง แม่ก็บอกว่ามันผ่านมาเกือบปีแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย ก็เลยไม่ได้คิดว่าวิญญาณของเธอ จะเฮี้ยนอีกแต่อย่างใด ตอนที่เพื่อนได้พาขี่รถผ่านหน้าโรงเรียนไปนั้น ผมก็มีอาการขนลุกซู่ขึ้นมานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่า มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับสาวแหล่ คิดแต่เพียงว่าตรงนั้นมันมีต้นไม้เยอะ อากาศมันก็เลยได้เย็นๆผิดปกติก็เท่านั้นเอง ทีนี้ หลังจากที่พวกผมได้พากันไปซื้อไส้อ่อนที่ตัวอำเภอได้เรียบร้อย เพื่อนมันก็พาขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาทางเดิม พวกผมก็พากันพูดคุยกันไปตลอดทาง จะได้ไม่เงียบเหงา เพราะมันไม่มีเพื่อนร่วมทางแต่อย่างใด พอขี่รถมา จนใกล้จะถึงกับโรงเรียน แสงไฟหน้ารถของพวกผมนั้น มันกลับส่องให้เห็นอะไรบางอย่าง ที่อยู่แถวๆหน้าโรงเรียนนะครับ มันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายกับคนเดินไปเดินมาอยู่ เพื่อนมันก็พูดขึ้นมานะครับว่า ใครมาเดินอยู่หน้าโรงเรียนในตอนนี้วะ หรือว่าจะเป็นสาวแหลกอดีตแฟนเก่าของเองวะเพื่อน พอเพื่อนมันได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำเอาผมขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัวเลยแหละครับ เพราะว่าสาวแหล่แฟนเก่าของผมนั้น เธอได้เสียชีวิตไปตั้งเกือบปีแล้ว จะมาเดินอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันล่ะ แล้วเพื่อนมันไม่กลัวหรือไง ถึงได้พูดเล่นแบบนี้ ผมก็ได้สะกิดถามเพื่อนที่เป็นคนขี่รถนะครับว่า ถ้าเป็นวิญญาณของสาวแหล่จริง เอ็งไม่กลัวหรือไงวะ เพื่อนมันกลับหัวเราะออกมา ก่อนจะบอกว่า ผีมันไม่มีจริงๆหรอกเว้ย วิญญาณของสาวแหล่นั่นชาวบ้านก็พากันลือไปต่างๆนานาเท่านั้นเองแหละ คิดเป็นตุเป็นตะ คิดเองกันไปทั้งนั้นแหละมันไม่มีจริงๆหรอก เองจะเชื่อเรื่องพันนั้นจริงๆหรอวะ พอเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะอย่างน้อยๆเพื่อนของผมมันก็ไม่ได้กลัวผี มันไม่ได้ทำให้บรรยากาศมันน่ากลัวขึ้นไปกว่าเดิม ผมก็ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตารอดูว่า เงาตะคุ่มที่เห็นเดินไปเดินมาอยู่นั้นจะเป็นใคร อาจจะเป็นคนเมาเหล้าแล้วมาเดินอยู่ถนนตรงหน้าโรงเรียนโคตรได้ แต่พอรถของเพื่อน ได้วิ่งเข้าไปใกล้ขึ้นเท่าไหร่ เงาคนตะคุ่มดำๆนั้น มันก็ค่อยๆปรากฏเด่นชัดขึ้นมาเด่นชัดขึ้นมา จนทำให้ผมนั้น ได้เริ่มรู้สึกขนลุกซู่ชูชันขึ้นมาทั้งตัวแล้วล่ะครับ เพราะจากลักษณะท่าทางที่ได้เห็นนั้น ท่าทางการเดินของคนคนนั้น ผมรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพราะว่ารู้จักเธอมาตั้งหลายปีนั่นเอง มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับใจเต้นโครมครามขึ้นมา ต้องถึงกับกอดเพื่อนแน่น ส่วนเพื่อนที่เป็นคนขี่รถนั้น มันก็มีอาการไม่ต่างกัน เพราะมันถึงกับพังงะ เมื่อได้เห็นอย่างชัดเจน ว่าคนที่เดินไปเดินมาอยู่นั้น เธอก็คือสาวแหล่ อดีตแฟนเก่าของผม ที่ทิ้งผมไปอย่างเจ็บแสบนั่นเอง มันก็ทำเอาเพื่อนนั้น ถึงกับต้องเบี่ยงรถหลบออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ดีที่ว่าตอนนั้น มันไม่ได้มีรถวิ่งสวนมาแต่อย่างใด แล้วสภาพของสาวแหล่ที่พวกผมพากันได้เห็นในค่ำคืนนั้น เธอก็มาเดินในสภาพที่เปลือยเปล่าร่อนจ้อน เพียงแต่ว่าสภาพร่างกายที่ร่อนจ้อนอยู่นั้น มันก็เป็นร่างกาย ที่แทบจะดูไม่ได้เลยล่ะครับ เพราะมันเน่าๆช้ำๆเละๆ ช้ำเลือดช้ำหนองยังไงก็บอกไม่ถูก ใบหน้าของเธอนั้น มันก็เป็นใบหน้าที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว แทบจะมองไม่ออกเสียด้วยซ้ำว่าเป็นสาวแหล่ แต่ด้วยความที่ผมนั้นได้เห็นเธอมาหลายปี แถมยังได้เป็นแฟนเก่า ได้เห็นรูปร่างทรวดทรงของเธอมาหมดแล้ว มันก็ทำให้ผมมั่นใจมากว่า คนที่ได้เห็นเดินไปเดินมาอยู่ถนนนั้น ก็คือสาวแหล่นั่นเอง แล้วจังหวะที่รถของพวกผม ได้วิ่งผ่านเธอไปนั้น หูของผมกลับได้ยินเสียงเธอพูดขึ้นมานะครับว่า โอ้ โอ้กลับมาแล้วเหรอ โอ้ช่วยด้วย ฉันทรมานเหลือเกิน แต่ผมไม่กล้าที่จะหันกลับไปมองแต่อย่างใดครับ เพราะจากที่ได้เห็นในตอนแรกนั้น มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับเลือดลมปั่นป่วนเข้าไปหมดแล้ว ทีนี้พอรถที่วิ่งผ่านวิญญาณของสาวแหล่ไป เจ้าเพื่อนผมมันก็รีบบิดมอเตอร์ไซค์เร็วไปกว่าเดิม จนกระทั่งเข้าไปในหมู่บ้าน พอไปถึงบ้านของมันได้ก็ถึงกับพากันรีบวิ่งเข้าไปในบ้านในทันที ส่วนไส้หมูอ่อนที่พากันซื้อมานั้น เพื่อนมันก็ไปใส่ในตู้เย็น ไม่กล้าที่จะพากันมานั่งกินอีกแต่อย่างใด เพราะเพิ่งได้เจอได้เห็นวิญญาณของสาวแหล่มา ความกลัวมันก็พุ่งถึงขีดสุด จนไม่กล้าที่จะพากันมานั่งดิ้งนั่งดื่มกันต่อไปได้เลย พอเข้าไปในบ้านได้พวกผมก็พากันเอาผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง นั่งตัวสั่นไปแบบนั้น จนไม่รู้ว่าพากันหลับไปตั้งแต่ตอนไหน พอตื่นขึ้นมา พวกผมก็ถึงกับพากันจับไข้เลยล่ะครับ จนพ่อแม่ต้องพาไปรดน้ำมนต์ที่วัดกับหลวงตา หลวงตาท่านก็ท่องคาถาอะไรบางอย่างนะครับ ก่อนที่จะได้มาเป่าพรวดลงบนหัวของผม แล้วก็หัวของเพื่อน สติสตังของผมกับเพื่อนนั้น มันถึงได้ค่อยๆกลับคืนมา หลวงตาก็บอกนะว่า ไม่มีอะไรแล้วล่ะ วิญญาณของเธอแค่อยากจะมาลา อยากจะมาขอส่วนบุญก็เท่านั้นแหละ พรุ่งนี้โยมก็ไปใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเธอก็แล้วกัน บอกกล่าวเธอไป ซึ่งวันต่อมานั้น ผมกับเพื่อนก็พากันไปหาซื้อขนมนมเนยมาใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสาวแหล่ สาวส่าประจำหมู่บ้าน ที่เธอออกมาให้พวกผมพากันได้เจอได้เห็น ในค่ำคืนในวันขึ้นปีใหม่ ผมก็ได้แต่คิดนะครับว่า ซวยขึ้นปี ซวยตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่ขนาดนี้ ปีนี้ทั้งปี กูจะไม่ดวงซวยไปตลอดหรือไง ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละครับ ปีนั้นทั้งปี ผมมีเรื่องราวเข้ามาชีวิตมากมายแทบจะไม่หวาดไม่ไหว เดี๋ยวก็มีนั่นเดี๋ยวก็มีนี่ จนแทบอยากจะร้องไห้อยากจะตายเสียไปให้ได้ เพราะเรื่องราวที่ได้เจอนั้นมันหนักหนาสาหัสเหลือเกิน จนสุดท้าย ผมก็เลยได้ตัดสินใจ ที่จะมาบวชทดแทนพระคุณพ่อกับแม่ แล้วก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ทำให้ชีวิตของผมในตอนนี้มันติดขัดซะเหลือเกิน ซึ่งผมก็ได้ไปบวชกับหลวงตาที่วัด ที่ท่านได้รดน้ำมนต์ให้ผมนั่นแหละครับ แต่ก็อยู่บวชได้ประมาณ15 วัน ผ้าเหลืองมันก็เริ่มมาร้อนแล้ว ผมก็เลยได้สึกออกมาใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็เดินทางไปหาทำงานตามเดิม และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด